สวัสดีครับ อยู่กับแท็กนะครับ 84 ตัว Channel นะครับเนาะวันนี้เราจะนี่ครับเนาะ มาตำแมงแคงนะครับเนาะ แมงแคงแมงแคง โอเคมาดูเลย นี่นะครับ ใช้นะครับเนาะเป็นพริกแห้งนะครับเนาะ พริกแห้งเราเสียบไม้เนาะอันนี้เป็นพริกสดนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะตัวแมงแคงนะครับเนาะ แมงไอที่ว่าคิวๆนะครับเนาะคิวๆมันชอบอยู่ตามต้นลำไยนะครับเนาะ ต้นลำไยนี่ เราก็มาเด็ดหัวนะครับเนาะ เด็ดหัวมันออกแล้วก็เอาปีกมันออกนะครับเนาะนี่ ก็ได้อยู่ประมาณ2 4 6 7 ไม้เนาะ ประมาณ7ไม้เราก็จะเอาไปปิ้งเอาไปย่างนะครับเนาะนะครับ เอาไปปิ้งไปย่างไป บางคนเขาก็จะเอาไปคั่วนะครับเนาะเอาไปคั่วแล้วเอามาตำเนาะ แต่อันนี้คือว่าเราจะเอาไปปิ้งเอาไปย่างนะครับให้มันหอมเนาะ เราจะเอามาตำ ก็ทำได้หลายหลายแบบเนาะโอเคก็ประมาณนี้ โอเคไปดูวัตถุดิบกันเลยว่ามีอะไรบ้าง โอเค นี่ครับเนาะ นี่ก็เป็นหอมนะครับเนาะที่จะใช้เนาะ หอมแล้วก็กระเทียมนะครับเนาะ นี่ครับเนาะเอาไปตำใส่กันครับนะครับนี่ครับมะเขือธรรมดาเขาก็เอาไปปิ้งเอาไปย่างนะครับเนาะให้มันสุกมันค่อยจะหอมเนาะแต่อันนี้เราแบบเอาต้มมาแล้วกันเนาะ มันค่อยจะสุก เร็วทันใจดีเนาะโอเคนี่ครับมะเขือ เราก็หั่นผ่าหน่อยเนาะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยมาหั่นผ่า มันจะได้สุกเร็วๆหน่อยเนาะโอเคก็ประมาณนี้ โอเคนะครับเนาะเราก็ก่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเป็นใช้เป็นไฟเตาถ่านนะครับเนาะ โอเคก็รอไฟสักแป๊บหนึ่งเนาะไฟเตาเราโอเคยกหม้อใส่เตานะครับเนาะเอาต้มเนาะ ให้มะเขือสุกก่อนเลยขั้นแรก โอเคมะเขือก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเอาออกแล้วครับเนาะมะเขือเรานี่ครับ สุกเรียบร้อยแล้วเนาะ ตำแมงแคงเนาะคนลาวเอิ้นแมงแคงเนาะ คนไทยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกแมงอะไรนะครับเนาะ แต่ว่าตามภาษาเนาะคนอีสานคนลาวเขาเอิ้นแมงแคงเนาะแมงแคง นี่ครับมะเขือเราก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราไว้ไปตำโอเคเดี๋ยวไปปิ้งย่างพริกกันก่อนเลยนี่นะครับเนาะพริกเราก็ปิ้งย่างเลยครับเนาะนี่ หน้าตานี่เป็นแมงแคงเนาะแมงแคงเราเนี่ยเด็ดเอาปีกเอาหัวมันออกนะครับเนาะ มันจะหอมคล้ายๆเหมือน หอมๆฉุนๆคล้ายๆเหมือนในแมงดาแหละครับเนาะ แต่ก่อนผมก็ไม่เคยกินแหละครับเนาะเห็นที่นี่เขากินกันก็เลยแบบ เอามาทำกินบ้างเนาะ หอมมากเลยนะครับเนาะ มันด้วยนะครับเนาะหอมนี่ครับ น้ำมันย้อยเนาะ หอมฉุนคล้ายๆเหมือนแมงดาเลยนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ค่อยๆย่างไปนะครับเนาะเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนไม่ได้กินเนาะ <laughs> นี่ พริก ครับเราก็นะกลับหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวจะไหม้ โอเค ประมาณนี้ พริกโดย ตำแมงแคงใส่บะเขือเนาะ มะเขือธรรมดาเขาก็เผาแล้วครับมันค่อยจะหอมเนาะ แต่นี่คือแบบเราเอาง่ายๆเลยเนาะ ต้มเอาแล้วกัน นะครับเนาะเผลอไม่ได้นะครับไฟมันแรงนะครับเนาะเผลอแป๊บเดียวไหม้เลยนะครับเนาะ ครับนี่ครับเนาะหน้าตาเนาะ แมงแคงเนาะ จิตตำแมงแคงกันเนาะครับมื้อนี้เนาะ นี่ครับเนาะ ตัวคล้ายๆเหมือนแมงดานะครับเนาะมันลูกแมงดาเลยแต่ไม่ใช่นะครับเนาะ แมงที่ว่าแบบ ชอบเกาะอยู่ตามต้นลำไยนะครับเนาะ แบบคิวๆเหม็นๆนะครับเนาะ แถมไม่พอเยี่ยวใส่ตาบอดเลยนะครับเนาะแมงอันนี้เนาะ แต่แบบเขาเอามาอย่างนี้นะครับมา ย่าง ไฟเนาะเอามาปิ้งแล้วก็เอาไปตำเป็นน้ำพริกเป็นแจ่วเนาะ เกิดมาผมก็เพิ่งเคยมากินอยู่ที่นี่นะครับเนาะ นี่ครับเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ มันนะครับเนาะ หอม นี่ครับ เนาะหน้าตาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะ แมงแคงนะครับแมงแคงเราเนาะ2 3 4 5 6 6ไม้นะครับเนาะนี่พริก อันนี้เป็น หอมกระเทียมอันนี้เป็นพริกแห้งนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเนาะ ครับรูปพริกเนาะอันนี้เป็นพริกดิบนะครับเนาะพริกสด อันนี้พริกแห้ง โอเคตำไปเลยนะครับเนาะ ครับนี่ครับเราก็ตำพริกเนาะ ตำพริก โอเคเดี๋ยวใส่แมงแคงเลยนะครับเนาะครับเจ็ดไม้นะครับเนาะแมงแคงที่เราเสียบไม้ไว้เนาะนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ เกิดมาผมก็กินอยู่ที่ประเทศลาวนี่แหละครับเนาะ เขาพากินก็กินกับเขาเนาะเขาจะหาว่าแบบเรื่องมากเนาะเลือกหลายก็บ่ดี กินยังก็กินโลดเขาว่านะ เอาประมาณนี้แหละตับนี่นะครับเนาะโอ้โห หอมสุดยอดเลยนะครับเนาะ หอมฉุนนะครับเนาะเหมือนแมงดาเลยครับเนาะ โอเคเราก็ตำแบบเนาะพอประมาณเดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่ง ตำไปเรื่อยๆนะครับเนาะให้แหลกๆหน่อย น้ำพริกแมงแคงแล้วเนาะ ผู้ใดบ่เชื่อก็ลองไปเบิ่งเนาะลองเฮ็ดเบิ่งตามเบิ่งนี่เนาะ ตามที่คลิปเราเฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละเนาะ รับรองสุดยอด อะไรที่เราไม่เคยลองเราก็ต้องลองเนาะ เดี๋ยวเราจะรู้ ในการลองของใหม่ๆ ที่ ครับเนาะหน้าตาก็จะประมาณนี้โอ้โห หอมสุดยอดนะครับหอมเหมือนกลิ่นไอ้เขาเรียกแมงดานะครับเนาะครับนะครับใส่เกลือลงไปครับอันนี้ผงชูรสนะครับเนาะ ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ ประมาณนี้ ครับเราก็นี่ครับเนาะแกะเอาหอมเปลือกหอมที่ดำๆเนาะมันออกเนาะนี่ครับเอาหอมนะครับมาใส่เนาะ นี่ใส่ หอมกระเทียมเนาะแกะใส่เลยนะครับเนาะ ครับนี่ครับเนาะเอาหอมกระเทียมเนาะใส่ลงไปเดี๋ยวเราตำเนาะตำเนาะเราใส่ทีละอย่างนะครับเนาะเราใส่หลายอย่างเดี๋ยวมันตำไม่ค่อยละเอียดเนาะโอเคประมาณนี้ ครับหน้าตาก็นี่นะครับเนาะเริ่มมาแล้วครับเนาะ แล้วก็ตำให้มัน นั่นหน่อย เหนียวมากเลยนะครับเนาะ ครับนี่ครับเนาะเดี๋ยวเราใส่มะเขือลงไปเลยนะครับเนาะครับเนาะมะเขือ โอเค ตำไปเลย โอเค ตำเอาที่ความพอใจของเราเลยนะครับเนาะเราชอบ แหลกมากหรือแบบเอาพอดีเนาะก็เลือกเอาเลยนะครับเนาะ โอ้หอมมากเลยนะครับเนาะหอม หอมเหมือนแมงดาเลยครับเนาะ ครับนี่ครับเนาะเดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยนะครับเนาะหน้าตาจะประมาณนี้นะครับเนาะ ตำแมงแคงเขาเนาะ นี่นะครับ ครับ นี่นะครับเนาะ ถ่ายกันยังแจ้งเลยนะครับเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ตำแมงแคงใส่มะเขือเนาะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ฝากคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเนาะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเนาะเวลาเราลงคลิปอะไรใหม่ๆนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เนาะโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายสบายดี ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อแซ่บสุดๆตำแมงแคงเฮานี่เนาะ ใครไม่เคยเนาะไม่เคยรับประทานไม่เคยกินเนาะลองไปทำดูนะครับเนาะ โอเค บ๊ายบายสบายดี